สวัสดีครับผมนายแม็คโคซิ่งนะครับ วันนี้พามาดูบรรยากาศหน้างานนะครับพายุเข้าฝนตก ก็จะลำบากหน่อยนะครับทำงานหน้าฝน แม็คโครคันหนึ่งนะครับนั่นไหนตัวนั้นทำทาง ให้รถขึ้น กวาดเลนออกนะครับมันขึ้นยาก นี่ทาง รถดำลื่นนะครับ ก็จะขี่รถยากหน่อย โอ้รถไถ มิดล้อเลยเมื่อกี้ แต่ก็รถไถไปได้นะครับ ไงจะยักฟ้านะครับ โอ้ คันนั้นใส่ดินได้แล้วด้วย เจ้ายักษ์ฟ้าของเรา ฝากติดตามนะครับ YouTube นายแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ ติดตามเจ้ายักษ์ฟ้า กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับในแม็คโคซิ่ง จะมีคลิปหน้างานเกี่ยวกับแม็คโครรถดำตลอดนะครับ งานผมไม่รู้จักหมดหรอกนะครับคือประมูลเองได้นะครับ ประมูลเองได้ก็จะ มีงานตลอดนะครับ นอกจาก งานล้นมือเลยไม่ประมูลต่อนะครับทำให้เสร็จทีละอันค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ไว้มีโอกาสไว้ปีหน้า จะอัดเครื่องจักรเพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็ ดูเชิงก่อนนะครับ ผู้ว่าไม่ได้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะไม่อันตรายต่อการ ต่อระบบเศรษฐกิจ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ อันนี้ก็ถนนลื่นนะครับโอ้ ในเจ้าเด็กก้าร้อยเก้าห้านะครับ ใส่ดินเตรียมขึ้นไป เทข้างบนนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ที่เทข้างบนว่าจะ แฉะขนาดไหน ว่าจะขึ้นไปเทได้ไหมนะครับ เดี๋ยววนรถพาไปดูที่เทข้างบนนะครับ โอ้ทางลำบากมากนะครับ ส่วนนั้นก็รอตักใส่ดำนะครับอันนี้ก็หน้างานน้อง ดูเมฆนะครับพายุเข้า ฝนน่าจะจะตกอีกนะครับแต่ก็ทำทางไว้นะครับ ดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับก็ทำทางให้รถขึ้น เดี๋ยวจะทำที่จอดแม็คโครไว้แถวนี้นะครับทำแคมป์ ปกติก็จะเดินไปมานะครับโอ้เปลืองน้ำมันนะครับ ไกล แต่ก็ยัง ลืมเต็นท์มาจากบ้านนะครับเดี๋ยวกลับไปเอาเต็นท์มาทำแคมป์ ไว้นอนติดกับบ่อนะครับจะได้ประหยัดน้ำมัน รถแม็คโครก็จะได้ไม่สึกหรอด้วยนะครับ นะครับทางขึ้น เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนนะครับ โอ้ โหอันตรายครับข้างบน ใส่ดินหนักๆมาโดนหลุมหลุมหนึ่งก็มิดล้อเลย โอ้ ที่เทข้างบนนะครับ แล้วก็ เทติดกับ นา ชาวบ้านนะครับ โอ้ข้าวเริ่มออกรวงแล้วครับ โอ้ ถ้ารถขนหนักๆมา อาจจะจมได้นะครับดูครับ ถ้ารถดำขนดินขึ้นมาเทไม่เหลือครับติดแน่นอนครับ ขนาดรถไถยังจะจมเลย ไม่เป็นไรนะครับเอาแม็คโครรับข้างบน ครับนายแม็คโครซิ่งขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับผม